เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะครับ คือเบื้องหลังการยึดบิตคอยน์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ซึ่งมันซ่อนเรื่องราวของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่โยงใยไปถึงอำนาจทางการเมือง แล้วก็เทคโนโลยีล้ำสมัย ทั้งหมดนี้มีศูนย์กลางอยู่ที่ผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าเฉินจื้อ โอ้โห 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ตัวเลขนี้คือมูลค่าบิตคอยน์ที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเข้าไปยึดมาได้ แล้วมันก็กลายเป็นการยึดทรัพย์สินครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของหน่วยงานนี้ไปเลยครับ แล้วคำถามที่ทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันก็คือ โห เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ การตามหาคำตอบของคำถามนี้นะครับ จะพาเราไปเจอความจริงที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็น่าตกใจมากๆเลยทีเดียว โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ก็คือปฏิบัติการยึดบิตคอยน์ครั้งประวัติศาสตร์นี่แหละครับ ถ้าดูจากข้อมูลทางการของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะครับ เขาก็ระบุชัดเลยว่ายึดบิตคอยน์ไปได้เนี่ยประมาณ 127,000 กว่าเหรียญ ซึ่งมูลค่ามันก็คือตัวเลขที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ สูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์ แล้วตอนนี้เนี่ยทรัพย์สินทั้งหมดก็ไปอยู่ในมือของรัฐบาลสหรัฐเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้พอเห็นเงินมหาศาลขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องมาดูกันว่า ใครคือเจ้าของ และเบื้องหลังของเงินก้อนนี้ก็คือชายคนนี้ครับ เฉินจื้อ คนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมด แล้วเขาเป็นใครกันล่ะ คือความน่าสนใจของคนคนนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ภาพลักษณ์ของเขามันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ในที่สาธารณะนะ โอ้โห เขาคือประธาน Prince Group เป็นนักธุรกิจไฮโซที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในกัมพูชา แต่พอไปดูในเอกสารคำฟ้องของฝั่งอเมริกา กลับกลายเป็นว่าเขาคือตัวการใหญ่เลยนะ ทั้งฉ้อโกง ทั้งฟอกเงิน แถมยังใช้แรงงานบังคับอีกด้วย อ่ะ นี่แหละครับ โฉมหน้าของเฉินจื้อ หรือที่บางคนเรียกว่าวินเซนต์อายุแค่ 37 ปีเองนะ แต่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลย ถือสองสัญชาติทั้งอังกฤษแล้วก็กัมพูชา แล้วฉากหน้าของเขาเนี่ยก็คือเป็นประธาน Prince Holding Group ซึ่งเป็นอาณาจักรธุรกิจที่ใหญ่มากนะ มีกิจการใน 30 กว่าประเทศทั่วโลก ก็ทำพวกธุรกิจดูดีๆอะครับ อสังหา การเงินอะไรพวกนี้เป็นฉากหน้า แล้วไอ้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ที่ว่าเนี่ยเขาไปเอามาจากไหน เรามาเจาะลึกกลไกเบื้องหลังที่เขาเรียกกันว่ากลโกงแบบ Pig Butchering หรือเชือดหมูกันดีกว่าครับ ไอ้คำว่าเชือดหมูหรือ pig butchering เนี่ยมันเป็นชื่อเรียกกลโกงแบบหนึ่งครับ คือพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะเข้ามาตีซี้สร้างความสัมพันธ์กับเหยื่อก่อน คุยไปเรื่อยๆ ให้ตายใจ อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าขุนหมู พอเหยื่อเชื่อใจเต็มที่แล้ว ก็จะชวนลงทุนในคริปโตปลอมๆ แล้วพอเหยื่อลงเงินไปปุ๊บ ก็เชิดเงินหนีไปเลย จบ เนี่ยแหละครับ การเชือด แล้วพอมาดูภาพรวมนะครับ มันเหมือนเครื่องจักรฟอกเงินที่ทำงานเป็นระบบมากๆ แล้วก็โหดเหี้ยมสุดๆด้วย คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการบังคับใช้แรงงานเลยนะ จับคนไปขังไว้ในศูนย์ call center ที่กัมพูชา แล้วก็บังคับให้คนพวกนี้ไปหลอกเหยื่อทั่วโลกด้วยวิธีเชือดหมูที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ พอได้เงินมาปุ๊บ ก็เอาไปฟอกผ่านบริษัทในเครือ Prince Group แล้วขั้นตอนสุดท้ายคือ แปลงเงินทั้งหมดเป็นคริปโต โอนเข้า wallet ที่เฉินจื้อคุ้มครองอยู่คนเดียว คือมันเป็นวงจรที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริง ๆ แต่ว่าปฏิบัติการที่มันใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย มันจะทำได้ยังไงถ้าไม่มีคนคอยหนุนหลังใช่ไหมครับ ทีนี้แหละเราจะมาดูกันว่าเรื่องของอำนาจ การเมือง และการให้ความคุ้มครองเนี่ยมันเข้ามาเกี่ยวได้ยังไง คือมันมีรายงานออกมาเลยนะครับว่าเฉินจื้อเนี่ยสนิทสนมกับคนใหญ่คนโตระดับสูงๆในกัมพูชามาก ถึงขนาดที่ว่ากันว่าเป็นเหมือนถุงเงินหรือกระเป๋าเงินให้กับผู้มีอิทธิพลเลยทีเดียว คิดดูสิครับว่าอิทธิพลเขาจะขนาดไหน ธนาคารในเครือ Prince Group ของเขาเนี่ยกลายเป็นฮับของการฟอกเงินไปเลย โดยมีธุรกิจอย่างพวกคาสิโน โรงแรม สนามกอล์ฟมาบังหน้าอีกที แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้ไกลตัวพวกเราเลยนะครับ เพราะมันส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยเต็มๆ แล้วก็ทำให้เกิดคำถามตัวโตๆเลยว่าทำไมการรับมือของเราถึงได้ดูช้าขนาดนี้ อย่างทางคุณจารุวัฒน์จินมันราคาจากมูลนิธิอิมมานูเอลนะครับ ซึ่งท่านก็ทำงานด้านต่อต้านการค้ามนุษย์โดยตรงเลย ก็ได้ให้ความเห็นไว้น่าคิดมากครับว่า ไทยกลับช้าในเรื่องการจัดการเครือข่ายสีเทาในกัมพูชา คำพูดนี้มันสะท้อนปัญหาได้ชัดเจนมากเลยนะ ว่ามันน่ากังวลขนาดไหน มันก็เลยไม่แปลกครับที่จะมีเสียงเรียกร้องออกมาเยอะมาก ว่ารัฐบาลไทยต้องเอาจริงเอาจัง ต้องมีท่าทีที่ชัดเจนกว่านี้ได้แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีคนไทยอีกไม่รู้เท่าไหร่ ที่ยังตกเป็นเหยื่อของแก๊งพวกนี้อยู่เรื่อยๆ แต่จุดที่มันพีคที่สุดของเรื่องนี้อาจจะอยู่ตรงนี้ครับ คือถึงแม้จะมีการยึดทรัพย์สินไปได้แบบมโหฬารขนาดนั้น แต่ตัวการใหญ่อย่างเฉินจื้อเนี่ย ปัจจุบันก็ยังคงหนีลอยนวลอยู่ครับ ยังจับตัวไม่ได้ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ เอาไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า แค่การยึดทรัพย์สินอย่างเดียวเนี่ย มันจะพอจริง ๆ หรอ ที่จะหยุดองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่มันหยั่งรากลึกไปขนาดนี้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคำถามเลยที่ยังไม่มีคำตอบ